สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดค่าตัวในอดีตใบเตยสุธีวันน้อยมากก่อนชีวิตพลิกสู่ตัวท็อปวงการลูกทุ่งคืบหน้าล่าสุด Forex-3D พนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก 16 คนในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D ซึ่งมีรายชื่อของดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวันปรากฏอยู่ด้วยโดยทางด้าน DSI ได้มีการประชุมสรุปคดีแชร์ Forex-3D ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อต 16 คนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนโดยทางด้านดีเจแมนใบเตยโดน 3 ข้อหาต้องเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและต้องบอกเลยว่าใบเตยสุธีวันรวยอู้ฟู่ช้อปปิ้งเดือนละ 5 ล้านเป็นลูกค้า VVIP ของสินค้าแบรนด์เนมทุกแบรนด์ซึ่งงานนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวใบเตยสุธีวันหลังขึ้นมาเป็นตัวท็อปของวงการลูกทุ่งไทยโดยใบเตยสุธีวันเคยเปิดใจในรายการ Woody Help Me Please โดยเจ้าตัวบอกว่าในอดีตค่าตัวใบเตยสุธีวันเพียง 5,000 บาทแต่หลังจากที่มีเพลงแน่นอกก็ทำให้ค่าตัวพุ่งสูงขึ้นเป็น 300,000 บาทต่องานเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ